ครับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ในเกม Minecraft ตอนที่ 21 นะครับ วันนี้เราก็ จาก part ที่แล้วผมก็รู้สึกว่าผมปวดแขน ผมก็เลยต้องหยุดเงียบไปณตอนนี้ผมก็ยังปวดแขนอยู่นะครับ ก็อาจจะใช้แขนได้ เล่นไม่ได้ค่อยสักดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันยังปวดแขนอยู่เนาะแต่ถ้าใคร อยากเป็นกำลังใจผมก็กดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็สามารถสมัครสมาชิกกันได้แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ระบบสมาชิกก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีอยู่ 3 ระดับนะครับ ก็ไปสมัครสมาชิกเพื่อ สนับสนุนช่องผมกันได้นะครับ ใครอยากเป็นสมาชิกช่องเดียวกับผมก็สมัครกันได้เลยนะครับ ก็ การราคาเริ่มต้นเนี่ยก็ประมาณ 20 บาทนะครับ ส่วนราคาที่แบบว่า สำหรับคนที่หาตังค์ได้หรืออะไรเงี้ย ซึ่งผมก็แนะนำนะครับว่าสมัครไปก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะไม่สมัครก็ได้ไม่เป็นไรผมไม่บังคับนะครับ ระบบสมาชิกนี้สำหรับคนที่จะสนับสนุนช่องผมจริงๆ ก็ขอให้สนับสนุนช่อง ผมด้วยแล้วกันนะครับ ระบบสมาชิกก็ตอนนี้ยังไม่มีอีโมจินะครับ ยังไม่มีอีโมจิเนาะแต่ก็กำลังจะทำอยู่เร็วๆนี้นะครับ ก็กำลังจะทำอยู่เร็วๆนี้แหละนะครับ ซึ่งผมอาจจะ ทำเองหรือไม่ก็อาจจะให้คนที่มีชำนาญทำให้นะครับ ก็ เพราะว่าผมไม่ถนัดวาดรูปอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ถนัดวาดรูปโทรศัพท์แล้ว แต่ถ้าการวาดรูปเช่นแบบว่าเอาดินสอไปวาดอะไรเงี้ย ผมถนัด แต่ถ้าเป็นการวาดแบบในโทรศัพท์อะผมไม่ถนัด เช่นคอมเช่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยผมวาดไม่เก่ง แต่ถ้าวาดในบนกระดาษอะผมวาดเก่งนะครับ ซึ่งคนเราก็มีในเรื่องที่ถนัดและไม่ถนัดนะครับ ก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องสำหรับผมนะ ก็ไปสมัคร สมาชิก กันได้นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมก็ปวดแขนอาจจะ พูดไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็ต้องการกำลังใจในการไลฟ์มากๆด้วยนะครับ ก็ ไลฟ์นี้รู้สึกว่าคลิปนี้ผมก็ขอไลฟ์ประมาณ 10 กว่าไลค์แล้วกันนะ10 กว่าไลค์ก็เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะแต่ถ้าใครที่กดมาแล้วก็ คอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่า กดมาแล้วหรือว่าแชร์คลิปไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ช่วงนี้ผมก็ปวดแขนอาจจะ เล่นไม่ถูกใจใคร เพราะว่าเกมบางเกมที่ผมลงไปแล้ว ผมก็รู้สึกว่าเกมนั้นอะเกมแต่ละเกมอะคือช่วงนั้นผมยังไม่ปวดแขนไงแต่ช่วงเนี้ยผมปวดแขนแล้วแล้วผมก็คือต้องแบบว่า บริหารตนเองมากขึ้นคือแบบว่าต้องขยับแขนนะไม่งั้นมันแบบว่าเส้นมันจะตึงนะครับถ้าแบบว่าใครที่อยากสนับสนุนช่องผมจริงๆเนี่ยก็ขอให้สมัครระบบสมาชิกมานั่นเองนะครับส่วนใครที่ กำลังเก็บตังค์อยู่ก็ เก็บตังค์ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับหรือว่าใครมีสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องใช้ก่อนก็ขอให้ใช้ไปก่อนนะครับเช่นแบบว่า ของที่แบบว่าสิ่งที่มันอำนวยความสะดวกให้กับคุณได้เนี่ยคุณก็ใช้ไปก่อนได้เลยไม่จำเป็นต้องมา สมัครช่องผมก็ได้นะแบบว่า ถ้าแบบว่า มุดคุณกำลังร้อนเงินอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือใช้อย่างอื่นที่มันจำเป็นก่อนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องมา สมัครระบบสมาชิกนะครับ ก็ขอให้ใช้อย่างอื่นก่อนแต่ถ้าเงินของคุณพอดีแบบว่า เริ่มที่จะแบบว่าเริ่มดีแล้วคุณก็แค่เก็บตังค์ในส่วนของคุณแค่แยกใช้แบบว่าแยกใช้อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าสมมติคุณมีเงินอยู่ประมาณ2หน่วยอ่ะ อย่างแรกคือ กระปุกคุณเก็บกระปุกไว้2กระปุกเงี้ยอีกกระปุกหนึ่งคุณก็เก็บไว้ สมัครสมาชิกอะไรคุณก็ว่ากันไปอีกอันหนึ่งก็เก็บไว้ใช้ ในอย่างหนึ่งก็ว่ากันไปอะไรประมาณนี้นะครับก็เก็บแยกให้ดีเนาะหรือว่าใครจะสนับสนุนช่องผมโดยตรงก็ระบบสมาชิกกันเลยนั่นเองนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าใครที่สมัครระบบสมาชิกกันมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีข้อพิเศษให้กับคนที่สมัครระบบสมาชิกด้วยนั่นเองซึ่งเป็นข้อพิเศษสำหรับคนที่ อาจจะดูคลิปก่อนใครเลยก็ได้นะครับซึ่งอาจจะดูคลิปก่อนคนอื่นได้เลยซึ่งสมมติว่า อีกคนหนึ่งอยากดูคลิปผมก่อนผมก็จะเปิดระบบสมาชิกให้คุณดูก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใครอยากดูก่อนผมก็จะเปิดระบบสมาชิก ซึ่งตอนนี้ก็เปิดแล้วแต่ถ้าคนที่สมัครสมาชิกมาก็ผมจะเปิด วิดีโอให้คนนั้นดูก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งคนที่ไม่ได้สมัครก็จะได้ดูทีหลังไปนั่นเองนะครับ ช่วงนี้ผมรู้สึกว่า วิวของผมมันก็น้อยลงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็การแชร์มันก็น้อยลงเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เด็กเขาเรียนกันหรือว่าคนส่วนใหญ่หรือว่าเด็กเขาเรียนกันนะครับเรียนกันก็คง ก็เข้าใจนะครับ คง ช่องผมก็รู้สึกว่าจะมี รู้สึกว่ายังมีคนดูที่แบบว่าอย่างน้อยคือแบบ300ผมก็ดีใจแล้ว แค่300วิวผมก็ดีใจแล้วจริงๆไลค์10ผมก็โคตรดีใจแล้วจริงๆ ผมไม่จำเป็นนะแบบว่าไลค์ทะลุเป้าอะไรเงี้ยแบบ 1,000 อะไรเงี้ย แต่ถ้า1ถึง 1,000 ก็ดีใจนะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่ามันแล้วแต่คนชอบช่องผมด้วยจริงๆแหละ เพราะว่าการที่ผมจะทำคลิปถูกใจใครเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่แบบว่าจะทำคลิปแบบว่าถูกใจใครสักคนหนึ่งอะแต่ถ้าทำคลิปแบบแล้วแบบว่าไปถูกใจใครสักคนหนึ่งเนี้ย เราก็รู้สึกดีใจปลื้มใจที่เราไปทำคลิปให้คนอื่นรู้สึกปลื้มใจอะไรอย่างเงี้ย ผมก็รู้สึกดีใจนะเพราะว่าช่องผมอะ พยายามที่จะ ไม่เน้นคำหยาบมากแต่ถ้าจะเน้นคำหยาบเนี่ยก็ขอเป็นเกมอื่นพวกปงฟาคายอะไรเงี้ย ขอเน้น นะครับ เกม Minecraft ก็เป็นคำสุภาพไปแล้วกันนะครับ เพราะว่า Minecraft มันไม่ได้รุนแรงไง ว่ารุนแรงวะ แค่ตีซอมบี้ยังไม่รุนแรงเลยนะอาจจะมีคำหยาบแบบว่า E มั่งก็ได้นะครับ E นี่หมายถึงตัว E นะครับผม ตัวอักษรตัว E อ่ะ นะ คงไม่เก็ตกันใช่ไหม นะก็รู้สึกว่าจะมีปลาหมึกนี่ผม ปกติผมจะเห็นปลาหมึกธรรมดานะไม่เห็นปลาหมึกที่แบบว่าส่องแสงได้อะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ในถ้ำด้วยนะครับคือแบบ ดีว่ะเหมือนเราเลี้ยงปลาหมึกอยู่อะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้กลับไปบ้านใหม่เลยนะครับก็ถ้าใครอยากให้ผมกลับไปบ้านใหม่ผมก็จะกลับไปนั่นเองนะครับช่วงนี้น้องผมก็เรียนอยู่นั่นเองนะครับก็ คงไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปกัน ผมก็คงถ่ายคนเดียวไปก่อนนะครับเหงาสิ เหงาแบบว่าไม่ได้เล่นกับน้องอะไรอย่างเงี้ย น้องผมมันก็แบบว่าไม่คุยกับผมอยู่แล้วอะ ขี้งอนเป็นวันนะครับนี่นินทาน้องตัวเองน้องผมไม่มานั่งตบผมหรอก นะ มันก็ดำไปวันนั้น <laughs> น้องมาฟังคลิปนี้บอกเลยว่า ยิ้มบักหวานแน่นอนครับ ทำหน้าเหมือนดุมากเลย ดุสุดๆนะครับบอกเลย อยู่สุดๆเวลาเรื่องจริงนี่เอาใหญ่นะครับ ผมนี่นินทาน้องเก่งนินทาน้องเก่งแต่โดนแน่นอน <laughs> บัดจี้ครับบัดจี้ตอนนี้ <laughs> รู้ใส่เลยว่าวันนี้ก็วันอาทิตย์นั่นแหละ น้องผมก็ยังอยู่นะครับอยู่ แต่พอจันทร์ถึงศุกร์ก็ต้องไปโรงเรียนแล้ว วันนี้ผมก็ทำคลิปคนเดียวไง มันเหงาจริง เหงาจริงนะ ไม่ได้แบบแป๊บเวอร์อะไรนะครับ นะ โอ้แต่กลับไปเล่นเกมพวกแบบว่า RV ก็ได้ยินกันนะจะได้ลงแบบว่าเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย แต่ผมก็กลับไปเล่นหลายเกมนะ ไม่ได้ทิ้งเกมแค่เกมเดียวนะครับ คือแบบเกม Free Fire ผมก็กลับไปเล่นตลอดแล้วแหละ นานๆทีจะกลับไปเล่น Free Fire แบบว่าผมไม่ได้ถ่ายให้ดูแล้วไง เพราะว่าตำนาน Free Fire ผมก็ถ่ายไปตั้ง20 part ผมก็ จบไปแล้วอ่ะ รู้สึกว่าตอนนั้นคือเทพมั้ง ผมไม่ได้แบบว่าผมไม่ได้บอกนะว่าผมเทพ Free Fire อ่ะ แค่แบบว่า ยิงงัดหัวได้เฉย ทั้งที่มันเป็นเครื่องเก่าอ่ะ <laughs> เครื่องเก่าเอาง่ายๆคือแบบเครื่องแบบโคตรเก่าอ่ะท่านผู้ชมคือแบบเครื่อง G7 อ่ะ ไม่มีปรับ DPI ไม่มีนะ ไม่มี คือเครื่อง G7 นี่คือแบบไม่มีปรับ DPI นะครับเครื่องอื่นที่แบบว่าใหม่ๆนี่จะปรับพวก DPI ได้อะไรอย่างเงี้ย ที่ผมกลับไปเล่นล่าสุดก็คือ Free Fire แหละ คือกลับไปเล่น ลองเล่นแบบว่าในโหมด CBC ดู แล้ว ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือ ผมโดนด่าผมก็เลยกลับมา Minecraft ดีกว่า <laughs> คือผมไม่ชอบให้ใครด่าผมอะไม่ชอบเลย จริงๆถ้าจะให้ผมไปด่าใครผมก็ไม่ชอบอีกอะ ผมไม่ชอบด่าใครหรอก แต่ถ้าใครมาทำน้องผมผมก็ไม่ยอมกันนะ จริง ว่าน้องผมจะดำแค่ไหนอะไรก็แล้วแต่ แต่ผมก็รักน้องผมอะ ผมรักน้องผมที่สุดเลย น้องผมมันน่ารักอยู่แล้วอะ ปกติก็น่ารักมากน่ารักจนแบบว่า คืออยากจะตีด้วยซ้ำอะ <laughs> หลายคนบอกว่าอย่าทำน้องนะ น้องผมน่ารักสุด นะ ใครติดตามมาตลอดก็น่าจะรู้นะครับ ว่าน้องหน้าผมเป็นยังไง อะไรเงี้ย แต่ผมไม่เคยเปิดกล้องผมให้ดูนี่ว่า จริงไหม แล้วก็ขุดเหล็กไปตรงนี้กันนะครับ ปกติก็ อยากหาเพชรเหมือนกันนะ เพชรมันไม่มีครับมันไม่มี มันมีแต่ คนแถวนี้ นะ วันนี้นั่นเองท่านผู้ชม นะ ผมก็เก็บ เหล็กพวกนี้ จนเยอะแล้วนะครับ ก็ ขึ้นดีว่า นะ คือตรงช่วงเนี้ยผมก็ พยายามจะถ่ายคลิปให้ ดีที่สุดนะ แต่ก็ขยับแขนด้วยนะครับ ไม่ได้แบบว่า มันตึงไง แขนด้านซ้ายผมมันตึงอ่ะแต่ด้านขวาผมไม่ตึงไง แบบว่าเส้นเลือดมันไม่เดินอ่ะ มันอยู่กับที่ครับ เพราะนั่นบอกว่าพอยืดแขนมากๆแล้วมันก็แบบว่าเจ็บมากๆเลย ช่วงนี้ผมก็ต้องกินยาแล้วก็ ต้องหมั่นออกกำลังกายอยู่เสมอ ถ้าไม่ออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆแบบผมก็ได้ ผมก็คิดว่า คนที่เป็นเกมเมอร์ก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะ แต่อาจจะไม่ใช่ผมแค่คนเดียวก็ได้อาจจะเป็น หลายๆคนก็ได้พอ เริ่มมีอายุมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มปวดแขนเริ่มอะไรแล้ว ถึง17 18เราอาจจะไม่ค่อยเป็นใช่ไหมแต่พอโตขึ้นอ่ะมันก็เริ่มเป็นแบบว่าคือถ้าจะถ่ายคลิปจริงๆอ่ะก็ถ่ายในเวลาตอนว่างอะไรเงี้ย แต่สำหรับผมเนี่ย ผมถ่ายคลิปไปหลายคลิป แล้วก็มาอัดทีเดียวอัดทีเดียวอัดทีเดียวบางทีก็นั่งอัด คลิป แต่ละวันเนี่ย ถึง 3-4 คลิปเลยนะ เพราะว่าคลิปที่ผมอัดไปนี่คือ 3-4 คลิปเลย นะครับ วันหนึ่งนี่คือ 3-4 คลิปอ่ะแล้วลองคิดดูดิบวกไป31วันอ่ะ ผมถ่ายคลิปไปเท่าไหร่ 3-4 วันอ่ะคือ1วันนี่คือ 3-4 คลิปไม่ก็5คลิป แต่ถ้า ใช้เวลา31วันอ่ะท่านผู้ชมก็ลองบอกไปดิว่า ผมบวกไม่ได้นะผมตกเลขแล้วก็นั่นแหละนะผมใช้เวลาแบบว่าขยันมากแล้วก็ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัส เสาร์อาทิตย์เสาร์วันเสาร์นะแล้ววันศุกร์ก็ลงช็อตแบบว่าเพิ่มวิวไปนะ <laughs> เรียกคนดูแบบคนใหม่อะไรเงี้ย คนดูคนไหนถูกใจก็มันก็ติดตามมาเรื่อยๆผมก็ดีใจแบบโคตรดีใจ คนที่ติดตามนี่คือแบบ ถึงจะลงคลิปยาวไปอาจจะมีคนดูเงี้ยผมก็ดีใจนะแบบว่ายอดวิวอาจจะไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีใจอ่ะอย่างน้อยก็ดีใจอ่ะครับ เอาง่ายดีใจกันนะ ถ้ายิ่งมีไลค์มากขึ้นผมก็ยิ่งดีใจแต่ไลค์ที่ผมขอไปนี่ผมขอน้อยมากเลยนะคือขอแค่10ไลค์ครับ 10 ไลค์จริงๆ ถึงผมก็ดีใจไม่ถึงก็ไม่เป็นไร ผมก็ยังคิดที่จะทำ YouTube ต่อไป แล้วก็พยายามที่จะลงคลิปต่อไปเรื่อยไม่ว่าจะแบบว่า คือตอนเนี้ยอาจจะปวดแขน พอปวดแขนแล้วผมก็อาจจะ ลงคลิปหรือว่าทำการตัดต่อคลิปให้มันน้อยลงไปเรื่อยๆนะ Minecraft ผมก็อาจจะพักไว้ก่อน หรือว่าอาจจะลงไปลง Demon Slayer 2 วันเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใครอยากให้ลง Demon Slayer 2 วันก็ ดีเหมือนกันนะ ผมก็ได้ลงนะฮะ แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะผมก็ต้องเอา Demon Slayer เนี่ยย้ายลงมา แล้วก็เอามาใส่ไว้พฤหัสเสาร์พฤหัสเสาร์พฤหัสเสาร์เงี้ย นะฮะ มันก็จะกลายเป็นแบบว่าผมลงคลิป ย้ายเหล่านั้นลงมาเรื่อยๆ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  Minecraft ก็จะพักไปก่อน เพราะว่า Minecraft มันต้องใช้2แขนไงพอใช้2แขนใช้2มือ ก็ต้องใช้อันหนึ่งเดิน ใช้อันหนึ่งนั่งอะไรอย่างนี้คือแบบว่ามันต้องย้ายของไปย้ายของมาอะไรอย่างนี้ด้วยอีก ผมก็ เจ็บปวดแขนนะ คือก็อยากให้เข้าใจนะครับว่าผมคลิปเนี้ย ผมไม่ได้มาบ่นหรอก แต่อยากให้เข้าใจทั่วถึงกันว่า ผมพยายามทำคลิปแล้วจริงๆ ตั้งแต่ part ที่แล้วก็ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้อะ ปวดแขนไม่ไหว มันปวดแบบปวดสุดๆอะ เหมือนคนที่แบบว่าไม่ได้ออกกำลังกายอะ เพราะปกติผมก็คือเอาง่ายๆนะ สมัยเรียนผมอะ จากน้ำหนักที่แบบว่าเอาง่ายๆนะ ผมไม่ได้ขี้โม้นะ หรือว่าให้พูดดีๆอะไรอย่างเงี้ย ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะ น้ำหนักผม80จริง หนักผม80แล้วพอผมเริ่มออกกำลังกายเริ่มอะไรเงี้ย น้ำหนักผมเหลือแค่ประมาณ60กว่า62อ่ะ เอาง่ายๆจาก80เหลือ62อ่ะ ผมวิ่งแซงเพื่อนทั้งห้องได้อ่ะ จากเพื่อนที่แบบว่า มันน้ำหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่ากีฬาสีเนี่ย ผมวิ่งชนะเพื่อนไหม ไม่ วิ่งล้มซะด้วยซ้ำ ร้องไห้ <laughs> คือแบบว่าวิ่งกีฬาสีนี่คือร้องไห้นะ วิ่งตามเพื่อนไม่ทัน ร้องไห้ต่างหาก เป็นแผลทุกครั้ง แผลนี่คืออะไร ด้วยความรีบไง เป็นที่หัวเข่านะ วิ่งทีไรเป็นแผลที่หัวเข่าทุกที ร้องไห้กลับมาหาแม่ทุกทีแหละ ผมโคตรเป็นคนอ่อนแอจริง แล้วผมรู้สึกว่า สหภาพร่างกายผมอะมันไม่ดีอยู่แล้ว มันไม่ได้ครบแบบว่า ครบ32ไง มัน เลือดลมไม่ค่อยดี ถ้าพูดตามตรงอ่ะเลือดลมไม่ค่อยดี ผมก็เลยต้อง ออกมัน ออกกำลังกายเสมอ แต่ไม่ได้พูดให้ใครมาสงสารผมนะ แต่ถ้าพูดไปแล้วอ่ะแล้วมีคนแนะนำจริงๆมีคนคอมเมนต์มาจริงๆอ่ะ ผมก็ดีใจขนาดผมพูดทุกคลิปอ่ะให้มีคนมาคอมเมนต์อ่ะก็ยังไม่มีใครเลย นะครับ ก็ยังไม่มีใครเลย ขนาดผมพิมพ์ ก็ยังไม่มีใครนะครับก็ยังไม่มีใครคอมเมนต์อยู่ดี นะ ถึงจะมีคนคอมเมนต์แบบคลิปเก่าๆอ่ะผมก็ถามว่าจะไปอ่านไหม ก็อยากอ่านนะก็อ่านนั่นแหละแต่ไม่ตอบ เพราะว่า บางอันผมไม่รู้จริงผมก็เลยไม่อยากตอบ เพราะบางอันอ่ะมันต้องเรียนรู้เองนะ คือบางอันมันต้องเรียนรู้เองอะไรเองอะไรอย่างเงี้ย คือมันต้องเรียนรู้เองนะครับ ถ้าคนที่เรียนรู้เองอ่ะมันก็จะมีประสบการณ์ถูกไหม ขนาดพวก ดูอย่างผมเนี่ย ผมเรียนรู้เองแอปซิงกิผมเรียนรู้เองจนแบบว่า มีประสบการณ์อันไหนผมไม่รู้ผมก็ถามคนที่ชำนาญแอปซิงกิก่อนเช่นแบบว่าคนที่แบบซื้อเกมอะไรเงี้ยผมก็ไปถามคนที่แบบว่าเคยซื้ออะไรเงี้ย ซึ่งก็ถามพี่ชายผมอยู่ พี่ชายคนนั้นก็ ไม่ต้องบอกนะผมไม่เอ่ยชื่อกัน ก็คนที่สนิทในแชทนี่แหละ ต่ออันนี้ผมก็ขยาย อันนี้แล้วกัน พื้นนานะครับ ขยายเลยแล้วกัน ก็ ขยายเลยนะครับก็ใครที่ ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ก็เป็นกำลังใจ กันเล็กน้อยด้วยนะครับก็สำหรับนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ดูคลิปให้จนจบเลยนะ อีกแค่3นาที4นาทีก็จะจบคลิปแล้วนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะ ก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยนะครับก็ช่วงนี้ผม ปวดมือจริงๆก็เลยถ่ายคลิปไม่จนจบก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับถ้าพูดผิดประการใดหรือว่าพูดไม่ถูกใจใครก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันที่ผมจบคลิป เร็ววันนี้ก็ปวดแขนนะครับก็ขอไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม ก็ ดูคลิปให้จนจบเลยนะครับ แค่22นาทีเอง อีก2นาทีนะครับ บ๊ายบายครับผม